ครับ เห็นไหมที่นี่ก็มีรถบริการด้วยนะครับตรงนี้ผมอยู่ตากอากาศบางปูนะครับผม พี่น้องเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปชมนก อ่าพี่น้อง ตอนนี้เวลาสองโมงครึ่ง สองโมงครึ่งประมาณนี้นกถ้ายิ่งเย็นๆจะยิ่งมาเยอะนะครับ เป็นนก เป็นย้อนแสง เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกันดู บรรยากาศโดยรวม นี่วันเสาร์นะครับ เพื่อนเพื่อนอาจจะบอกว่าเอ้ผมทำไมใส่ชุดเดียว <laughs> ก็จังหวัดเดียวผมใส่ ถ่ายวันเดียวเลยครับ หลายๆที่มันใกล้ๆไม่ไกลมากกว่ากันเท่าไหร่ นะเพื่อนๆนะพี่น้องทั้งหลาย เห็นไหมครับ แดดกำลังแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารเลย นี่อาหารให้นกนะครับห้าสิบอันนี้ห้าสิบใช่ไหม
ห้าสิบกับสิบบาทค่ะ
อันนี้สิบบาท ห้าสิบกับสิบบาท เอาห้าสิบห้าสิบจาน อ่ะเพื่อน ให้อาหารนกแล้ว เดี๋ยวดูดูว่ามันจะมากินไหมกินที่มือไหม กินที่มือไหม เออกินที่มือหรือเปล่า ที่มือหรือเปล่า ดูความแม่นของนก ดูแล้วเพื่อน ดูดิมันจะกินไหม ตรงนี้ อ่าแม่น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  ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เพื่อนคอยดูนะ ไม่มาที่มือครับ คนเยอะๆจะไม่มากินที่มือครับ อ่าแม่นไหมแม่นไหมเพื่อน อ่านะ มามามา ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอ้ยแม่นมากเลย เอาเบรกเบรกขึ้นเบรกไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ยแม่นมากเลย เพื่อนต้องคอยโยนนะ คอยใกล้จะโยน โยนมันจะรับได้ อืม นี่อาหารที่ให้ เดี๋ยวได้ให้ในน้ำเลย ให้ตัวในน้ำเลยนะอ้าว อืม อืม ให้หมดเลยเพื่อนๆอ้าว นะ ในน้ำ อ้าว หมดครับดูดูนี่อยู่ในน้ำครับเยอะ ว่ามีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับตอนช่วงเย็นๆเนี่ยช่วงเดือน สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยว่าอากาศเย็นๆนะมันจะอพยพเข้ามา ของสมุทรปราการนะตากอากาศบางปู พี่น้องครับ มาเที่ยวมานั่นกันได้ให้อาหารนก เยอะเยอะเยอะ ดูคนก็เยอะนะ เยอะครับมันจะบินมาเรื่อยๆต้องโยนนะครับให้อาหารถ้าคาบมือมันไม่กินหรอกต้องโยนโยนแล้วมันจะคาบเอา เออ พี่น้อง ข้างในนี่เป็นศูนย์อาหารนะครับมีอาหารทะเลทานด้วยนะ นี่นี่นี่ นี่มีบริการรถรับส่งครับ จากนี้ประมาณน่าจะห้า ไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะประมาณนี้ นู่นนะซุ้มประตูอ่ะ นะมีรถบริการครับ บริการกลับ ช่วงนี้ขาเข้าจะเยอะนะยังไม่ออก <laughs> ยังไม่ได้เวลาออกครับ อันนี้เข้ามาก่อนเดี๋ยวยังไม่ได้เกินเวลากลับ อืม แก๊งเด็กแก๊งเด็ก อ่าประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับ แจ้ร้อยเมตรนะครับขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สวัสดีครับ รถบริการ มีตลอดนะครับ อ่าของกินก็มีนะครับอาหาร หิวหิวก็ มาได้นะครับ หน้าทางเข้าครับ